วันนี้เราจะทำ ผัดแหนมใส่บวบหอมใส่ไข่ค่ะทุกคน แบบว่ากำลังอ่อนๆเลยอ่ะ อีสุดยอดเลยอันนี้ แหนม แหนมหมู บวบกำลัง อ่อนเลยค่ะทุกคน สุดยอดเลย บวบกำลังอ่อนๆบักลาสะอึกดิ <laughs> ให้ถ่ายคลิปให้กะสะอึกเว้ยหมอนี่ ล้างบวบก่อนชะอึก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 คือบ่กินน้ำแล้วนะ ลาคือบ่กินน้ำมันสะอึก บวบหอมหอมอ่อนๆน่ากินมาก เดี๋ยวเราสิไป อัน ตั้งกระทะก่อน แช่บวบไปจังซี้ จะต้องจุดแก๊สก่อนเลย เซตกระทะให้มัน เรียบร้อยให้มันแห้งนะคะทุกคนเราก็สิมา จุดแก๊สเพื่อที่จะไล่น้ำที่อยู่ในกระทะออกนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนทำกับข้าวกินมื้อนี้ วันนี้จะเป็นเมนูผัดบวบ ใส่แหนมใส่ไข่นะจ๊ะง่ายๆอร่อยด้วย เมนูของเราวันนี้แซ่บ กระทะเริ่มที่จะเซ็ตตัวหรือยังหึหึหึ เตรียม เตรียมแกะแหนม แหนมหมู แหนมหมู หมูแหนม ได้มาจากสามเข่ง กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะเพราะว่าในแหนมมันมีความมัน ในแหนมมันมีความมันอยู่ เอาแหนมลงไป คั่วเลย คั่วเลย ไฟแรงไปหรี่ไฟลงจ้ะ หอม ในแหนมนี่มีความแบบว่านัวลึกแล้วนะคะทุกคนเราจะไม่เพิ่มรสชาติใดๆมากไปเราจะใส่แค่นิดหน่อยนะคะ คลี่แหนมออกให้มันแบบ ออกจากกันไม่ติดกันเป็นก้อนมากเกินไปนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะมา ตอกไข่ลงไปเลย หนึ่งฟอง รสชาติของไข่ก็จะออกมันๆนะคะ เวลาใส่ลงไป กับแหนมนะคะทุกคน มันจะเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อม ไม่แบบว่า ให้แหนมมันเค็มมากเกินไป เพราะว่าสีของแหนมมันดูเหมือนมันจะเค็มอะค่ะ ก็เลยจะต้องเพิ่ม ไข่เพื่อเพิ่มโปรตีน หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่บวบหอมนะคะทุกคน บวบหอมนี่แบบว่าสดๆจากต้นเลยนะคะทุกคน เก็บมา ได้สาม ลูก ปลูกไว้ข้างสวนได้กินแล้วนะเนี่ยคือล็อตแรกนะคะ รอบแรกในการได้กินบวบหอมที่เราปลูกไว้ นี้เราจะทำการคลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับแหนมนะจ๊ะทุกคน คลุกเคล้าเข้าไปเลย สีสันก็จะน่ากินมาก เมนู นี้สามารถกินได้ นะคะทุกคน เป็นมื้อเช้าก็ได้ มื้อเที่ยงก็ดีนะคะทุกคน มื้อเย็นก็อร่อยค่ะ กินได้ทุกมื้อนะคะทุกคน แล้วก็จะผัดจนกว่า บวบมันจะยุบตัวนะคะ ใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่าบวบมันชิ้นหนา <laughs> หั่นชิ้นหนาไป นี่เมนูมื้อนี้ ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ มีทั้งโปรตีนวิตามิน แล้วก็ ครบ ทุกอย่างเลย เนื้อนมไข่ มื้อเช้ามีประโยชน์ บวบแบบว่า สีสัน สวยงาม เดี๋ยวให้มันยุบตัวก่อน เดี๋ยวเราจะชิมรสดูนะคะ ว่ามันได้ที่หรือยังนะคะ ว่ามัน มัน มันต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมอะไรประมาณนี้ แต่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มมากมายนะคะ ก็จะพอดี ขอแค่ให้แบบว่าบวบหอมของเรามันสุกก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ลงทุนแค่แหนมสองก้อนนะคะ แหนมสองก้อน ไข่ก็มีในตู้แล้วเนาะ แหนมก็ไปซื้อเข้ามาจากสามเข่ง วันนี้ลงทุนแค่ยี่สิบบาท กับข้าวของเราวันนี้ก็ได้กินเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ลงทุนน้อยแต่อร่อยเวอร์อะ ทุกคนดู หมูแบบแดงฉ่ำๆ เด้งดึงเด้งดึง บวบหอม บวบหอม เริ่มเซ็ตตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวจุ๊มแหม่มจะชิมรสดูนะ มา มาชิมด้วยกันค่ะ แหนมมีความเปรี้ยวค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมดี จืดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่พริก เดี๋ยวเราจะเติมพริกลงไป เป็นลูกโดดนะคะ ใส่พริกลูกโดดลงไปเลย ขอใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะ แล้วก็จะตามด้วยผงชูค่ะ นิดนึงเช่นเดียวกันนะคะ จะไม่ใส่เยอะเพราะว่ารสชาติเขาได้ที่แล้ว แต่เราขอเพิ่มนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้มันครบองค์ประกอบในการทำกับข้าวในครั้งนี้ค่ะ วันนี้จะได้ยินแต่เสียงนะคะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน <laughs> ตื่นเช้ามาก็รีบทำกับข้าวให้ลูกกินนะคะ เมนูนี้เราจะแบ่งไปทำบุญที่วัดด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนปิดแก๊สได้เลย ก็จะได้เมนูกับข้าวมื้อเช้า แถมได้เมนูไปทำบุญที่วัดด้วยนะคะทุกคน เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะทุกคน ใครชื่นชอบเมนูนี้ง่ายๆนะคะทุกคนมีบวบ มีบวบปลูกไว้ไม่ถึงปีได้กินแค่ประมาณ สองสาม เดือนนี้ก็สามารถเก็บผลผลิตได้เก็บกินแล้วค่ะทุกคนดู คือแบบว่ามันแบบดีเวอร์ ปลูกผักกินเองไม่ได้มีสารเคมีใดๆ ปลูกกินเองอร่อยแถมได้เยอะด้วยค่ะทุกคน เมนูนี้คือเมนูเพื่อสุขภาพมากๆเลย น่ากินมาก ใครชื่นชอบก็อย่าลืมเอาไปทำตามดูนะคะ ง่ายมาก แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหม่มนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้เห็นได้ดูด้วยกันนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็เลิฟๆทุกคนค่ะ ไปกินข้าวกันเด้อ ไป